อืม มั่งนะ
ไม่พื้นครับ
<laughs>
ลุงชื่ออะไรครับ
จำนงรอบวนครับ ตำบลโคกลอย อำเภอจกทุ่งฮะ พังงา
ผมสมัยเชิงหอม พัฒนาการอำเภอตะกั่วทุ่ง
จิตาพรแก้ววิสัยนะคะผอ.กศน.อำเภอตะกั่วทุ่งค่ะ นะคะเราก็ทราบกันดีอยู่แล้ว
ผลิตภัณฑ์ของกลุ่มภูตานภูตานเนี่ยเป็นของที่ระลึกในวาระต่างๆ
นำนักศึกษาของกศนค่ะนำมาศึกษาแหล่งเรียนรู้นะคะ เกี่ยวกับการกลึงไม้อะค่ะ
จัดแล้วก็มีลวดลายที่สวยงามเป็นเฉพาะถิ่นภูมิข้อภูมิ
ต้นตาลต้นตัวผู้ ให้ต้นตัวเมียปาดลวกคนนี้นวดต้องนวดก่อน นวดก่อนแล้วก็เอาย้ายย้ายไอ้มดแมงอะไรไปไปเจาะไปชัยไปไง ใช่ได้
ก็ต้องขอบคุณกศน ทุกทุกระดับนะนะคะไม่ว่าจะเป็นกศนจากอำเภอ กศนของระดับจังหวัด นะคะที่ ที่จัดกิจกรรมดีๆให้พวกเราผู้สูงอายุซึ่ง จริงๆแล้วผู้สูงอายุ ถ้าในสายตาของบุคคลบางคนเขาว่าเรา ไร้คุณค่าแล้วแต่กศน มาเพิ่มคุณค่าให้พวกเรา แทนที่ว่าจะ เหงาหงอยอยู่กับบ้านทำอะไรไม่ได้เนี่ยเราก็มีความรู้เกิดทักษะมีความรู้ ได้ เอาไปเป็นการส่งเสริมอาชีพ เพิ่มรายได้ให้กับตัวเองก็ขอขอบคุณมากๆที่ให้ความสุข แล้วก็ให้ความสนุกสนานให้ทักษะให้ความรู้แล้วก็ให้ เงินด้วยค่ะจากรายได้ที่เราเพิ่มขึ้นเนี่ยค่ะก็ขอบคุณนะคะ
ประสบไอจากที่ว่ากศน เข้ามามีส่วนร่วม สนับสนุนในการออกกำลังกายของผู้สูงอายุดีมากๆเลยค่ะเพราะจะทำให้ ผู้สูงอายุ ไม่เหงาหนึ่งไม่เหงา ไม่เก็บตัวอยู่ในบ้าน แล้วก็ได้พบปะเพื่อนเพื่อนได้พูดคุยได้หัวเราะ บางคนอยู่บ้าน บางทีไม่มาแต่เนี่ย หลังจากที่มีเปตองหรือว่ามีกิจกรรมอื่นๆไปแนะนำไปชวนเขาเข้ามาก็บอกเออดีวันหลังถ้ามีกิจกรรมอีกนะให้ชวน
ดิฉันภูมิใจเป็นอย่างยิ่งนะคะที่ ได้จัดกิจกรรมนะคะให้กับ กลุ่มผู้สูงอายุนะคะซึ่งผู้สูงอายุเนี่ยเมื่อเขามีความสุขครูกศนทุกคนก็มีความสุขด้วยกันนะคะ ขอบคุณค่ะ